สวัสดีครับ I'm Dan from Philippines and we use Pi. Currently, I have 2,000 mine for her 400.
434.
And we met brother from Thailand taxi also Pi.
โอเคครับ
ดีมาก
Thank you ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้เจอนะครับมาจากฟิลิปปินส์นะครับ คนแรกในประเทศไทยที่ได้ชำระเหรียญ Pi นะครับ กับแท็กซี่ประเทศไทยนะครับดีใจด้วยนะครับ confirm บันทึกบันทึกดีใจนะครับ วันนี้เจอนะครับเขาอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
โอ้แท็กซี่นะ
ได้เข้ามาชำระ
โอเค
เที่ยวประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ความสำเร็จของเราได้ชำระแล้วนะครับชำระมาแล้ว
ดีมาก
โอเค ส่วน
Very good.
เดี๋ยวของผมเป็นเงินเข้านะครับ
Check check
เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนิดหนึ่งนี่มาแล้วครับ
มีไหม
2เห็นไหม2 PI
อันนี้ไหม
ยังไม่มา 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 เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งยังไม่มา ออกมาแล้ว
โอเค ดีมาก
นะครับ เข้าแล้วครับ25
25
นะครับ25ตรงกันนะครับกับเวลาดีใจนะครับแท็กซี่ไทยแลนด์
โอเค 00 25
เอามาโชว์โชว์
โอเค
โชว์โอเคเดี๋ยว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 บันทึก
อันนี้ใช่ไหม
มันกลับไม่ได้แล้วอยู่นี่ก่อน
อันนี้โอเคโอเค
ก่อน
You not in wallet you
บันทึก
โอเค.